เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะพวกเราชาวมูลนิธิโพธิวัณณานะคะได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะรายการธรรมะดีๆนะคะที่สไตล์ลูกถามแม่ตอบค่ะวันนี้คุณแม่ก็นั่งอยู่ข้างๆเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
เจริญพรลูก
ค่ะวันนี้เหมือนเดิมค่ะคัดอีเมลออกมานะคะที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับการปฏิบัติต่อท่านผู้ชมที่ได้รับชมเรานะคะวันนี้มาจากคุณสานะคะคุณสาบอกว่าล่าสุดเนี่ยได้มาเข้าคอร์สเจ็ดวันวิปัสสนาเบื้องต้นกับทางมูลนิธิโพธิวัณณานะคะแล้วก็มีวิทยากรแนะนำไปว่า ให้ลองตรวจสอบดูว่าการปฏิบัติเนี่ยจะได้ผลดีหรือไม่ดีเนี่ยให้ดูว่ากิเลสที่อยู่ในใจเราค่ะความโลภความโกรธความหลงมันลดลงไปบ้างไหมนะคะแล้วก็คุณสาก็บอกว่าเขาลองเอากลับไปทำที่บ้านดูนะคะแล้วก็รู้สึกว่าพอกำหนดไปแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นกังวล เขาก็กำหนดว่า กังวลหนอนะคะพอนึกพอมานึกได้ว่ามันจะเป็นโมหะโทสะหรือโลภะเขาก็บอกเขาไม่แน่ใจค่ะจะรบกวนให้คุณแม่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าจิตเรายังมีความกังวลยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะแยกได้ว่ามันเป็นโลภะโทสะหรือโมหะก็แนะนำว่าให้พยายามกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันให้ถี่ขึ้นถ้าลูกกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันได้ถี่ขึ้นเดี๋ยวปัญญาญาณแจ่มใสใจเขาจะสอนใจเองนะจ๊ะคุณโยม
ค่ะก็คุณสาก็ได้ข้อคิดจากคุณแม่แล้วนะคะอย่างที่บอกว่าคุณสาเคยเข้าคอร์สเจ็ดวันแล้วก็ลองมาเข้าคอร์สเข้มดูนะคะจะได้สอบอารมณ์กับคุณแม่นัดตัวต่อตัวเลยนะคะสงสัยอะไรก็สอบถามได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาเอ่อเราจะลาไปแล้วนะคะก็ขอธรรมะข้อคิดสะกิดใจจากคุณแม่ค่ะ
ค่ะ สั่งสมกุศลวันละนิด จิตแจ่มใส ใจเบิกบาน พรุ่งนี้ย่อมดีกว่าวันนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะก็ได้ข้อคิดจากคุณแม่นะคะคิดบวกไว้นะคะและชีวิตจะดีเองนะคะติดตามพวกเราผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะทั้ง YouTube Facebook นะคะแล้วก็สงสัยคำถามอะไรก็ส่งมาที่ โพธิวนา answer at gmail dot com นะคะสำหรับวันนี้รายการถามธรรมตอบธรรมลาไปก่อนนะคะเจริญพรค่ะ